วันนี้ส่งลงใต้นะครับ มีตัวผู้สาย P1 บวกฮิปโป ปากท้องครับ เน้นที่ปากกับท้อง แล้วก็จะมี ตัวเมีย3ตัวมีท้องจัด แล้วก็ครึ่งตัวลงหาง อันนี้ปากตา เน้นปากตาครับ สั่งได้ที่ ร้านลุงนภาออนไลน์นะครับ Lazada ก็มีหรือสั่งโดยตรงก็ได้ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้และลิงก์ครับ ปลาเราจะผสมแผลเดียวกันตลอดนะครับ คือพ่อปากตาก็ต้องหาแม่ปากตามาผสม